วันอาทิตย์ที่ 30 กรกฎาคม 2023 ซึ่งตรงกับปฏิทินพิธีกรรมก็คือวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 17 เทศกาลธรรมดา ซึ่งปีพิธีกรรมบทอ่านก็คือปี A นะครับ คือพระวรสารจากนักบุญแมทธิว ในวันนี้พระวจนะของพระเจ้านั้น ชวนเชิญให้เราไตร่ตรองและลำพึง มีหลายมิติด้วยกันนะครับ ก็คือเราคุ้นเคยมากกับการที่จะฟังพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ นั่นก็คือเกี่ยวกับอาณาจักรสวรรค์ หรืออาณาจักรของพระเจ้ามีลักษณะเป็นเช่นไร พระเยซูคริสต์ได้อธิบายวันนี้โดยที่ใช้คำอุปมาอุปไมย อีกเช่นเคยนะครับ อุปมาอุปไมยที่แมทธิวได้เขียนนี้มีทั้งหมด 7 ประการเราฟังไปแล้ว ด้วยกันนะครับ4ประการด้วยกันก็คือถ้าเราจำได้ รื้อฟื้น เท้าความไปสักหน่อยนะครับ ก็คือเรื่องผู้หว่าน พระเจ้าได้ มาหว่านเมล็ดพันธุ์ต่างๆ แล้วที่ตกบนทางเดินตกบนหิน ตกบนกอหนามตกในดินดี อันนั้นเป็นสัปดาห์แรก แล้วต่อมาก็มีเกี่ยวกับเรื่อง พืชที่ดีและก็วัชพืชนะครับ ที่เราก็ได้ฟังเรื่องราวไปแล้วด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ นอกนั้นก็ยังมีอุปมาที่พระองค์ได้เปรียบเทียบให้ฟังอีกหลายต่อหลายเรื่องแต่วันนี้เราก็ยังมีอีก3เรื่องที่ พระองค์ได้สอนเรานะครับ ที่เราได้ฟังกันคุ้นเคยมาก นั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่อง คนทำนาคนทำงานที่ในไร่ ทำงานประจำวันทุกวัน แล้ววันหนึ่งก็ไปเจอขุมทรัพย์ที่ฝังไว้อยู่ในดิน อันนี้เรื่องหนึ่ง และอีกเรื่องหนึ่งก็พ่อค้าที่พบไข่มุกเม็ดงาม นี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็อาณาจักรพระเจ้านั้น อาณาจักรสวรรค์นั้นก็เปรียบเสมือน ชาวประมงที่ลงอวนแล้วได้ปลาหลากหลายชนิดทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเราคุ้นเคยมากทีเดียว การอธิบายพระวาจาพระเจ้าตอนนี้ มีหลายมิติทีเดียวแล้ว แต่ว่าเราจะมุมมอง เราจะมองกันอย่างไรนะครับ มุมมองแรกเนี่ยที่อยากจะไต่ตอง กล่าวคือที่บอกชาวนาได้ ทำงานทุกวัน แล้วก็เขาก็เป็นคนยากจนด้วย แล้วก็ทำงานทุกวัน แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้พบ ขุมทรัพย์ที่ฝังอยู่ในดินโดยบังเอิญ แล้วเขาก็ได้ ได้ไปขายทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพอมี เพื่ออยากจะได้ที่ดินแปลงนี้ และจะได้เป็นเจ้าของ อันนี้บางทีฟังดูแล้วอาจจะ ขัดแย้งนิดหน่อยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าตัวเขาเองเป็นคนที่ยากจนอยู่แล้ว แต่ขณะเดียวกันเขาจะไปรวบรวมเงินทั้งหมดที่เขามีจะมาซื้อนาแปลงนี้ ก็เราดูซิว่าเอ๊ะเขาจะซื้อได้หรือ แล้วอย่างหนึ่งที่ดินแปลงนี้ไม่ใช่ที่ดินของเขา แต่เขากลับไปพบขุมทรัพย์ ซึ่งเจ้าของที่ดินจริงๆ เขาก็ไม่พบนะครับ เขาก็ไม่ได้พบขุมทรัพย์อันนี้ แต่เป็นชาวนา ข้อคิดที่ของเราน่าจะมีก็คือ ชาวนาคนนี้ก็ทำงานประจำวัน ทำงานอยู่ทุกวัน ฉะนั้นการที่เราทำงานประจำวันทำแม้เป็นสิ่งธรรมดา แต่ว่าเราก็อาจจะพบ ขุมทรัพย์ได้ ขุมทรัพย์อันนี้ก็เปรียบเสมือนอาณาจักรสวรรค์ แล้วเขาเองก็ต้อง <coughs> ยอมลงทุนนะครับ หมายถึงว่าข้าวของที่เราจะมีนั้นเราไม่ได้มาฟรีๆ เขาต้องเสียสละอีกหลายอย่าง เขาต้องออกแรง ที่จะต้องได้รวบรวม เงินทองหรือว่าอะไรที่เขามีทั้งหมดเพื่ออยากจะได้ซื้อที่ดินแปลงนี้ก็เปรียบเสมือนว่าคนเราถ้าเมื่อพบพระเจ้าแล้ว เขาก็ ต้องไปจนถึงที่สุดได้พระองค์มาครอบครองก็เหมือนกับพระองค์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่ในชีวิตแล้วนี่ เราจึงน่าจะตั้งคำถามสำหรับชีวิตเรา วันนี้คำถามแรกที่จะต้องตั้งคำถามให้กับตัวเราก็คือ อะไรก็คือลำดับสำคัญสูงสุดในชีวิต กล่าวอีกในหนึ่งก็คืออะไรคือคุณค่าสูงสุดของเราในชีวิตนะครับ และเมื่อเราพบแล้วเราจะยอมเสียสละสิ่งต่างๆอื่นๆที่เรามีหรือเปล่า เพื่อจะได้คุณค่าที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือได้พระเจ้าได้อาณาจักรสวรรค์อย่างแน่นอน แต่ว่าการได้มานั้นเราก็ต้องมีการเสียสละสิ่งอื่นๆที่เรายัง ติด ฉะนั้นเราอาจจะยึดติดอีกหลายสิ่งหลายอย่างทีเดียวนะครับ ที่เราไม่พร้อมที่จะสละไป คือเรายังต้องใช้เจตนารมณ์ที่เราไม่ยึดติดกับสิ่งใดเพื่อจะได้อาณาจักรพระเจ้าอาณาจักรสวรรค์มาครอบครอง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง ส่วนตัวอีกตัวอย่างหนึ่งที่พระเยซูคริสต์ได้เป็นอุปมา นั่นก็คือมีความคล้ายกันมาก ก็คือพ่อค้าคนหนึ่ง เขาได้พบไข่มุกเม็ดงามทีเดียว และเขาก็ สิ่งที่เขามีอยู่แล้วเขาก็ไปขายทั้งหมดเลยเพชรนิลจินดาที่เขามีเขาก็ได้ขายไปหมดเพื่อจะได้ครอบครองไข่มุกเม็ดงามอันนี้ เราก็มานั่งคิดดูว่าคนคนนี้เขาร่ำรวยอยู่แล้วแต่เขาก็แสวงหา ฉะนั้นการพบพระเจ้านั้นจะมีสองลักษณะก็คือพระเจ้านั้น พระองค์ได้ มีอยู่แล้วต้องการให้เรานั้น ได้ค้นพบพระองค์คือสรุปง่ายๆว่าทั้งคนรวยคนจน คนที่ไม่ว่าอยู่ในฐานะอะไรก็ตามเราสามารถพบพระเจ้าได้ทุกสถานภาพนะครับฉะนั้นอาณาจักรสวรรค์นั้นไม่ได้จำกัดเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ในที่นี้ในข้อคิดของเราก็คือทุกคนนั้นตราบใดที่เป็นมนุษย์นั้นเราเป็นลูกของพระเจ้าทั่วหน้ากันทุกคนแต่เราต้องแสวงหาแล้วการที่พบพระเจ้านั้นก็มีพบหลายวิธีบางคนได้พบพระเจ้าโดยเรียกว่า โดยบังเอิญที่ได้พบแต่บางคนนั้นต้องแสวงหานะครับในวันนี้บทอ่านก็ชวนให้เราคิด ว่าเรานั้นอยู่ในประเภทไหนและเราอย่าลืมนะครับในการตั้งคำถามชีวิตเราว่าอะไรก็คือ priority ก็หมายถึงลำดับสูงสุดในชีวิตของเราชีวิตของเรามันต้องมีลำดับความสำคัญ1 2 3 4 5อะไรไปเรื่อยแล้วเราต้องมานั่งคิดว่าแล้วอะไรล่ะที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเราในระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ นี่เป็นมิติหนึ่งนะครับที่ได้เสนอให้เราได้คิดในวันนี้ ส่วนอีกมิติหนึ่งก็น่าคิดเหมือนกัน <coughs> ถ้าสมมุติว่าตัวเราเองล่ะเราเป็นสมบัติอันนั้นล่ะ แล้ว ผู้ที่จะมาพบนั้นก็คือเป็นพระเยซูคริสต์เอง มิตินี้น่าสนใจ ถ้าเราจะมาไตร่ตรองหรือว่ารำพึงด้วยกันในเช้าวันนี้วันอาทิตย์นะครับ สมมุติว่าเราเองเป็นขุมทรัพย์ ตัวเราเองที่ฝังไว้ในดินซึ่งไม่มีคนพบ ก็อยากจะเปรียบเสมือนกับว่า บางทีคุณค่าชีวิตความเป็นมนุษย์ของเรานั้นแม้เราอาจจะยากจนแม้เราอาจจะอยู่ฐานะอะไรก็ตาม ไม่มีคนเห็นคุณค่าในชีวิตของเราเลยแต่ว่าพระเยซูคริสต์มองเห็น พระเยซูคริสต์นั้นให้ความสำคัญ ต่อชีวิตแต่ละชีวิตเลยนะครับ ก็เหมือนกับว่าเรานั้นเป็นขุมทรัพย์ของพระองค์แม้เราจะถูกฝังในดินคนอื่นจะมองไม่เห็นแต่พระองค์มองเห็น ด้วยว่าพระองค์เห็นความสำคัญของเรายกฐานะของเราเพราะความรักอันที่เรียกว่าหาขอบเขตไม่ได้ พระองค์จึงยอมสละทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งชีวิตเพื่อจะไถ่เราเพื่อจะได้เรากลับคืนมาให้เราเป็นขุมทรัพย์อันแท้จริงของพระองค์นี่เป็นวิธีคิดของนักพระคัมภีร์ได้ตีความเป็นแบบนี้นะครับหรือขณะเดียวกันถ้าเราไปดูธรรมชาติของ ไข่มุกนะครับไข่มุกนี่จะเกิดจาก หอยนางรมนะครับเมื่อหอยนางรมนั้น มีสิ่งที่แปลกปลอมมีทรายมีกรวดซึ่งเป็นสิ่งที่ไร้ค่า เข้าไปอยู่ข้างในตัว กาบ หอยนางรมนี้มันจะเกิดอาการระคายเคืองตัวเอง จึงค่อยๆที่จะหลั่งสารออกมาในตัวเองเพื่อจะ คุมเพื่อจะ เคลือบ เม็ดทรายหรือเม็ดกรวดอันนั้นแล้วค่อยๆเคลือบไปทีเล็กๆทีน้อยจนกลายเป็นไข่มุกที่มีค่า จึงเปรียบเสมือนว่า พระเจ้านั้นเปรียบเสมือนเป็นหอยนางรมที่สัมพานุภาพที่มีอำนาจทุกอย่างแล้วเราเป็นใครเราอาจจะเป็นมนุษย์ที่เป็นเพียงเม็ดกรวดเม็ดทราย ที่ไร้ค่า แล้วเราก็มีความสกปรกอยู่ในตัวเราเองแต่วันหนึ่งเราเข้าไปอยู่ในตัวหอยนางรม และตัวหอยนางรมนั้นก็คือความรักของพระเจ้าพระเจ้าจึงให้สารแห่งความรักของพระองค์ ให้เคมีที่เป็นพระพรของพระองค์มาเคลือบตัวเราไว้ จากสิ่งที่ไร้ค่าเราจะกลายเป็นมุกเม็ดงามเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดนี่แหละครับอาจจะตีความได้อย่างนี้ก็เป็นไปได้ฉะนั้นถ้าเราตีความลักษณะนี้ก็แลดูมีเหตุมีผลเพราะว่าพระเจ้าทรงรักพวกเรารักมวลมนุษย์อย่างที่สุดแล้วพระองค์จึงให้เรา ยกย่องชีวิตของเราจึงมีคุณค่าอย่างที่สุดนี่เป็นอุปมาเปรียบเทียบ สองเรื่องนะครับที่พระองค์ได้ ประทานพรให้กับเราเพราะพระองค์ต้องการให้เรารอดพ้นแล้วมีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าอยู่ตลอดเวลานะครับ และอีกประการหนึ่งอุปมาเรื่องที่สามนั่นก็คือเปรียบเสมือนกับชาวประมงที่พระองค์ได้ เรียกว่าหว่านอวนลงไป และก็ได้ปลาขึ้นมาหลากหลายฉะนั้นในอวนนั้นก็จะมีทั้งปลาดีปลาเลวมีทั้งเศษขยะมีทั้งสารพัดอย่างอยู่ในอวนก็เปรียบเสมือนว่าอาณาจักรของพระเจ้านั้น ก็เปิดสำหรับทุกคนหมายถึงพระเจ้าได้เมตตาพระเจ้าให้โอกาสกับทุกๆคนในขณะที่เราเจริญชีวิตอยู่ในโลกนี้ และพระองค์จะตัดสินพิพากษาครั้งสุดท้ายก็หมายถึงว่าในขณะที่ชาวประมงเขาจับปลาได้อยู่ในท้องทะเลนั้นเขาไม่ได้ไปนั่งคัดเลือกปลาในช่วงนั้นหรอก เขาต้องปล่อยให้เวลาผ่านพ้นไปก่อน เมื่อขึ้นฝั่งก่อนจึงเลือกว่าปลาชนิดดีและขยะอะไรปลาที่ไร้ค่าก็มีเหมือนกันนะครับก็คือไม่มีประโยชน์อะไรเลยอย่างเช่นก็จะมี ปลาที่ปลาเน่าปลาอะไรต่างๆที่ ปลาที่เป็นพิษก็ยัง มีขยะที่ติดมายิ่งช่วงนี้ในท้องทะเลนั้นในยุคปัจจุบันนั้นมีแต่พลาสติกมีแต่ขยะอยู่ในท้องทะเลซึ่งติดอยู่ในอวนทั้งหมดเราเองเราก็ต้องมานั่งคิดนะครับว่าในระหว่างที่พระเจ้าให้โอกาสกับเราทุกๆวันเรานั้นก็อยู่ในท้องทะเลอยู่ในผืนแผ่นดินนี้แล้ววันหนึ่งถ้าเรา อยู่ในอวนของพระเจ้าและพระองค์ต้องตัดสินลงโทษในสุดท้ายตัดสินให้รางวัลตัดสินพิพากษาสุดท้าย เราต้องไตร่ตรองดีๆนะครับว่าเราจะเป็น ปลาประเภทไหนเป็นปลาดีหรือปลาเลวที่พระองค์จะโยนทิ้งไปฉะนั้นพระองค์ขอให้สำนึกว่าในทุกๆวันที่เรามีชีวิตอยู่นั้นเรามีคุณค่าต่อสายพระเนตรพระเจ้าพระองค์ให้เวลาพระองค์ให้โอกาสกับเราทุกคนที่จะเข้าอาณาจักรสวรรค์ได้แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องมีความพร้อมเราต้องปรับตัวเราเองเราต้องเปลี่ยนแปลงสภาพตัวเราเองนะครับ และเราจะมีความพร้อมได้เราจะรู้อะไรเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตเรา เราต้องใช้สติปัญญาต้องใช้ความรอบรู้ความรอบคอบในการรู้ว่าอะไรคือลำดับความสำคัญในชีวิตของเรานะครับ ตัวอย่างเช่นบทอ่านที่พระเจ้าได้ให้เราฟังจากหนังสือพงศ์กษัตริย์นะครับวันนี้ที่ให้กษัตริย์โซโลมอนเมื่อในวัยหนุ่มนั้น ท่านได้หลับแล้วก็ฝันไปฝันว่าพระเจ้านั้นให้เลือกว่าเวลานี้ถ้าจะขอพรจากพระเจ้าจะขออะไรฉะนั้นโซโลมอนก็ฝันไปว่า เขามีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาต้องขอพรพระเจ้าสักหนึ่งอย่างในชีวิต โซโลมอนเขาก็ ไม่ได้ขอความมั่งคั่งสมบูรณ์ไม่ได้ขอทรัพย์สมบัติไม่ได้ขอให้มีกำลังเอาชนะศัตรูหมู่มารไม่ได้ขออะไรใดๆทั้งสิ้นแต่โซโลมอน นั้นขอให้มีความฉลาด ขอให้มีปรีชาญาณขอให้ เป็นคนที่รู้จักตัดสินอะไรดีอะไรชั่ว ให้เป็นคนที่รู้จัก ปกครองประชากรของพระเจ้าและแยกแยะและเข้าใจอย่างดี ไม่ใช่ว่าคิดอย่างเดียวอะไรดีอะไรชั่วนะครับแต่ต้องประพฤติตัวปฏิบัติตัวว่าอะไรสิ่งดีอะไรคือสิ่งที่ไม่ดีนี่แหละครับที่กษัตริย์โซโลมอนได้ขอพรจากพระเจ้าเราก็น่าจะต้องขอพรแบบเดียวกันว่าในวันนี้ถ้าพระองค์ให้โอกาสเราสวดขอพรพระเจ้าเราจะขออะไรดีฉะนั้นเราต้องขอพระเจ้านะครับให้เรามีปรีชาญาณให้เรามีความฉลาดรอบรู้รู้จักแยกคุณงามความดีอะไรดีอะไรชั่วรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเราแม้ว่าเราจะจบชีวิตในโลกนี้แต่เราก็ได้อาณาจักรสวรรค์มาครอบครองอย่างแน่นอนกล่าวคือพระเจ้านั้นให้โอกาสเราตลอดเวลานะครับวันนี้ก็เป็นข้อคิดวันอาทิตย์สำหรับเราอย่างนี้นะครับพ่อถวายบูชาขอบคุณในวันนี้แน่นอนสำหรับพี่น้องสัตบุรุษทุกๆท่านที่มาร่วมพิธีบูชาขอบคุณและเจตนารมณ์ทั้งส่วนตัวทั้งส่วนรวมนะครับพ่อคิดถึงทุกคนในวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สวดภาวนาสำหรับความสงบสุขของประเทศชาติบ้านเมืองสวดภาวนาสำหรับผู้นำทั้งประเทศผู้นำศาสนาจักรสวดภาวนาเพื่อพวกเราซึ่งกันและกันนะครับเราจะได้เป็นคนที่ฉลาดรอบรู้แล้วรู้อะไรคือคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตรู้จักแยกความดีความชั่วออกไปในชีวิตว่าอะไรที่เราควรจะต้องทำณเวลานี้นี่แหละเป็นขุมทรัพย์อันประเสริฐที่สุดในชีวิตที่พระเจ้ามองเห็นในตัวเรานะครับเราจะต้องกลายเป็นไข่มุกเม็ดงามในชีวิตของเราให้จงได้นะครับ นี่เป็นสิ่งที่พ่อได้ภาวนาสำหรับพี่น้องทุกคนในวันนี้ภาวนาสำหรับบรรดาเยาวชนบรรดาคนสูงวัยทุกคนด้วยนะครับผู้ที่เจ็บป่วยทั้งที่อยู่ที่บ้านที่อยู่โรงพยาบาลและภาวนาสำหรับ ผู้ที่เป็นญาติพี่น้องของเราผู้ที่เป็นที่รักของเราที่ล่วงลับไปแล้วภาวนาสำหรับวิญญาณในไฟชำระวิญญาณที่ได้รับทุกข์ทรมานที่ต้องชำระดวงวิญญาณเพื่อจะได้เข้าอาณาจักรสวรรค์ของพระเจ้านะครับ นอกนั้นพ่อยังคิดถึงคนที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ก็คือวันที่ 30 กรกฎาคมและผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมทุกๆท่านนะครับภาวนาสำหรับครอบครัวใหม่ที่จะแต่งงาน ในวันนี้และในช่วงเดือนนี้ที่เริ่มต้นชีวิตสมรสใหม่พ่อก็คิดถึงบุคคลเหล่านี้ภาวนาสำหรับนักบวชชายหญิงสำหรับกระแสเรียกและเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องต้องการจะภาวนาร่วมกันในวันนี้นะครับขอพระเจ้าประทานพรทุกคน อาเมน